สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งวิวสวยงามคักบ่ วิวภูเขา มื้อนี้ยายพรตามล่าหาหน่อไม้ฝรั่งอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งงามคักบ่ ก่อนี่พี่น้องมาเบิ่งซอยกัน โอ้ย จุ่มนี่อิ่มพุ้นเด้พี่น้อง งามคักบ่ โอ้ย ขอละสะออนเบิ่งแหน่ สวยงามมากค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะ โอ้ย งามคัก บ่อยากเก็บเลยพี่น้อง <laughs> งามคัก ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอหน่อไม้สวยๆ งามๆ เนาะพี่น้อง มึงเด้อ อันจ้องเบิ่งกล้องเด้อพี่น้อง อันย้านหยัง ย้านลืมกดกล้องอะนะ หน่อไม้ฝรั่งเพิ่นงามๆ นั่นๆๆๆ หนามปักมือพี่น้อง อุ้ย นี่แหละ หนามปักมือละบัดทีนี้ อย่าพึ่งเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ฝรั่งก็มีหนามพี่น้องเอ้ย หนามกุหลาบเพิ่น เบิ่งเขาเก็บเอาตำๆ ก่อนนะคะเนาะ เบิ่งพี่น้องงามคักบ่ โอ้ย สวยงามจนไม่อยากจะพูดเลยนี่ เบิ่ง งามค่ะ เบิ่งพี่น้อง ยอดอ่อนก็จะเอามื้อนี้ พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นข้อยเก็บไปลวกกินติดใจละพี่น้อง ยอดอ่อนๆ เพิ่นนี่แหม เบิ่ง โอ้ย โชคดีที่มาเจอหน่อไม้ฝรั่งสวยงามนะพี่น้องว่าบ่ <laughs> ยายพรโชคดีพี่น้องเบิ่ง หักง่านี่ให้เบิ่งสูงๆ บนภูเขาเลยพี่น้อง ปุ้ย เบิ่งดูพุ้นน่ะ ลวกได้เบิดพุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง พุ้นน่ะ ความสวยงาม เบิ่ง หน่อนี่แฮงใหญ่คักพี่น้อง เบิ่งหน่อนี่ หน่อนี่อ่อนๆ อยู่หน่อนี่ พุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ จุ่มนี่อิ่มเลยนะคะเนาะ ขอบคุณหน่อไม้ฝรั่งค่ะ อันนี้คือความสวยงามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยภูเขาและป่าข้าว งามบ่พี่น้อง มื้อนี้ยายพร พาพี่น้องเฮาเลาะมาขี่จักรยานเลาะเบิ่งวิวสวยงามนะพี่น้องเบิ่งเด้องามคักบ่ เบิ่งเขาบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่มันงามคัก ภูเขาก็สวยงาม อันนี้ก็คือเป็นสนามกอล์ฟนะพี่น้อง แถว บ้านยายพรอยู่พี่น้องเบิ่ง สวยงามคักบ่สนามกอล์ฟได้พี่น้องนี่ ติดภูเขาที่สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง อันนี้ก็เฟิร์นอีกตัวหนึ่งนะคะเนาะอันนี้คือวาซาบิพี่น้องนี่ อันซุมมื้อนี้ประเทศจีนเพิ่นจะกินเด้อพี่น้องเห็นบ่กำลังงามๆเลยเบิ่งแหน่ ยอดกำลังอ่อนๆเด้อพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ เบิ่ง กำลังหักดังโป๊ะๆเลยล่ะซ้ำนี่พี่น้อง อันนี้ถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายพรบ่กินเด้อค่ะเด้ออันนี้ถ่ายทำให้เบิ่งว่าประเทศจีนหรือญี่ปุ่นเพิ่นสิกินกันเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องเฮามาเบิ่งผักกูด รอบสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งห้อยงัวเขา พี่น้อง ห้อยงัวเพิ่นย่างเขาก็มุนเอเล่คือกันล่ะไป ยายพรก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย ดีตรงไหนฮู้บ่ ยามเวลายายพรอยากผักกูดงัวเพิ่นเตะล้มแล้วยายพรก็สิได้เก็บจังซี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่ มีเซเว่นประจำพี่น้องเอ้ยยายพร เบิ่งอยากกินผักกูดก็มาอีกล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูสิบ่ได้ลวกอยู่บ่เนี่ยอยากตอนไหนก็แวะมา เบิ่ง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 น้องงัวเพิ่นมาเฮ็ดไว้ท่าดูนี่พี่น้อง ขอบคุณนะนี่นะเบิ่งดูนี่ นี่ ฮอยเพิ่นย่างมายำพี่น้องเพิ่นกะดีจังซี่ล่ะถ้ามีงัวเข้านะพี่น้องถ้าบ่มีงัวเข้าก็หกปานเอ้ยยายพรก็บ่กล้าเข้าแล้วพี่น้องพุ่นน่ะกำลังงามเฮาไปเอาหม่องพุ่นดุน ว้าวว้าว โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ฮอยงัวเพิ่นมาเตะหักมุน มุนแล้วเบิ่งดูเพิ่นมาก่อนข่อยแต่เช้าบ่นี่ เว้ยเอาคือเก่า <laughs> พี่น้องฮอยเพิ่นเตะมุนไว้ท่าแล้วนี่เห็นบ่ มาล้อมมาแหลมเด้พี่น้องมึงเด้อ แต่ก็ได้เก็บอยู่ เอ้า โอ้ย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  เบิ่งฮอยงัวเพิ่นเตะยำ เพิ่นก็สิกินนำแหน่ยำถิ่มนำแหน่หั่นล่ะพี่น้องเอ้ยงัวก็ได้ เบิ่ง พุ่นน่ะพี่น้องกอหนึ่ง เห็นบ่งามบ่ ยังเขียวงามอยู่เลยพี่น้องพุ่นน่ะ สูงท่วมหัวแล้วเด้ท่วมหัวแล้วเด้พี่น้องงามคักว่าพุ่นน่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เวลาผักกูดเพิ่นเบิดแล้วพี่น้องพ้อจังซี่ก็ดีใจยาวๆพุ่นเด้ แต่ว่าตอนเพิ่นหลายๆน่ะเว้ยธรรมดาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ดีใจยาวๆพุ่นเด้เนี่ย กำลังงาม ขอเบิดเด้อ <laughs> เบิ่ง เพิ่นใหญ่เบิดแล้วพี่น้อง นี่ให้มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเวลางัวเพิ่นกินแหนเบิดจังซี่พี่น้องนี่เห็นบ่ ตอเพิ่นก็สิ บ่ได้หายใจนะพี่น้องว่าง่ายๆถ้าเฮาจงไว้ถ้าเฮาบ่ เอาเบิดเนาะพี่น้องถ้างัวเพิ่นบ่แหนเบิดนี่เพิ่นก็สิได้หายใจจังซี่เห็นบ่ ถ้างัวเพิ่นแหนเบิดหั่นเพิ่นก็สิบ่ได้หายใจก็สิ กุนดุนจังซี่พี่น้องเพิ่นปีหน้ามาเพิ่นก็สิบ่ใหญ่บ่งามเด้พี่น้อง นี่แหละคือเหตุผลยายพรเก็บผักกูดที่จงไว้เนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องตอนผักกูดเบิดเด้พี่น้อง <laughs> มาเล่มต้นน้อยก็เอาได้ยายพรพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูยามอยากผักกูดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายพร เลาะหาเก็บอันหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็มาเก็บผักกูดนำนะคะเนาะพอได้ไปลวกกินพี่น้อง อันถ้าเฮาลวกใหม่ๆสดๆมันก็แซ่บดีนะพี่น้องเนาะ ถ้าลวกแช่ฟรีซไว้มันก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย เอา เบิ่ง ยามบ่มีก็ง้อเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง ยามนั้นเพิ่นก็เบิ่งแหน่ หม้องนี้เพิ่นบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์เพิ่นก็เกิดที่หลังหมู่นั่นแหละพี่น้อง พู้นน่ะดงเพิ่นพี่น้องเห็นบ่พู้นน่ะ ผู้ใดดงเพิ่นใหญ่เบิดล่ะเห็นบ่พู้นน่ะ ซุมมันใหญ่เบิดเบิ่งเด้อพู้นน่ะยายพรสิขยายเข้ามาให้เบิ่ง พู้นน่ะพี่น้องดงพู้นน่ะใหญ่เบิดล่ะเห็นบ่ โพดพ่อผักกูดใหญ่เบิด สองสามก่อ <laughs> พี่น้องเอ้ยยามผักกูดเบิดกะง้อเพิ่นมาหาเก็บหาเล็มซะแล้วพี่น้องเอ้ยบาดยามอยาก หาเล็มขี้เก่างัวยำแน่ อันซุมหมู่นี้เพิ่นสิบ่สมบูรณ์นะพี่น้องเห็นบ่ก่อนน้อยๆ พาพี่น้องเฮามาเบิ่งดงผักกูดสวยงามพี่น้อง งามคักบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ความสวยงามของเพิ่นนะคะเนาะ งามคักพี่น้องเอ้ยสุดสายหูสายตาเบิ่ง ยายพรยกกล้องสูงเลยนี่พี่น้อง <laughs> เบิ่งแหน่งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ พี่น้องเอ้ยความสวยงาม แม่น้ำไหล น้ำใสเป็นแต่ ฮ้อนๆบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเป็นตะโตนบ่เนี่ย เบิ่งพี่น้องงามบ่สวยงามมากๆเลยน่ะ พุ่นน่ะ ป่าผักกูดพี่น้องเอ้ยอันซุ่มบ่นี่ ป่าผักกูดบ่เพิ่นบ่ใหญ่เด้พี่น้องเพิ่นบ่งามอันนี้บ่งามเนาะค่ะเนาะอันนี้ เพิ่นสิมาย้ำมาแย้มเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบรรยากาศเป็นตาอยู่ร่มรื่นพี่น้องเอ้ย ยายพรก็มีความสุขตรงนี้ล่ะพี่น้อง ได้มาย่างบรรยากาศเย็นๆฟังเสียงนกเสียงกาฮ้องพี่น้องเอ้ยความสวยงามเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งอีกรอบพี่น้อง บรรยากาศสวยงาม เบิ่งงัวเพิ่นมาเลยพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งดงผักกูดกระพ้องกัน ตรงนี้เพิ่นบ่เข้าบูพี่น้องมึงดูเนี่ย พุ่นน่ะ เป็นป่าธรรมชาติร่มรื่นดีขนาดได้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ อันนี้ป่าผักกูดยายพรมาถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ความสวยงาม พุ่นน่ะเพิ่นกำลังมาพี่น้องน้องงัวก็ได้ โอเคเนาะค่ะเนาะ ยายพรก็ให้เบิ่งบรรยากาศวิวสวยๆงามๆ ป่าผักกูดกับน้องงัวเนาะค่ะเนาะ มีแต่โตงามๆ งัวเพิ่นก็ได้ บรรยากาศ บรรยากาศที่แบบบ้านๆ เนาะค่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งงัวเพิ่นมีแต่โตอ้วนๆ พี่น้องเอ้ย ป่าผักกูดก็งามงามพี่น้อง บ่งามจั่งใด เพิ่นก็มาขี้ใส่ทุกปีเนาะพี่น้อง เบิ่งดู อันนี้คือธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นเอิ้นงัวนมพี่น้อง เบิ่งนมเพิ่นดูพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ไข่จ๋าไข่จางอยู่พี่น้องเอ้ย งัวนมนะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ มีแต่โตใหญ่ๆ อ้วนๆ เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ผลงาน ผลงานไปเก็บผักกูดมามื้อนี้พี่น้อง เบิดแล้วเด้บาดทีนี้พี่น้องเอ้ย อันก็เลยมาล้างทำความสะอาดไว้เนาะค่ะ ย้านเพิ่นเหี่ยวพี่น้อง อันผักกูดเพิ่นเบิดรุ่นแล้วเด้พี่นี่ ปีนี้คือผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหน่อไม้ฝรั่งมื้อนี้พี่น้อง งามคัก ได้กำบักใหญ่หนึ่งมื้อนี้ ยายพรติดใจพี่น้อง ยอดสะเดาก็เอามานำ ผักลืมผัวก็เอามาอีกแล้วเด้พี่น้อง กับยอดสะเดาเนี่ยนะ มื้อนั้นกิน โอ้ย ดีคักพี่น้อง อันนี้ยายพรไปพ้อผักใหม่อีกแล้วเด้พี่น้อง เบิ่ง อันนี้ผักหนามว่าซั่นนี่พี่น้องนี่ ผักหนามนี่ ยายพรก็จะมาลองลวกกินเนาะค่ะเนาะ ได้หลายผักเลยพี่น้อง มึงดู ผักลืมผัว สะเดา ผักหนาม หน่อไม้ฝรั่ง ผักกูดฝรั่งพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ยอดอ่อนๆ เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ยอดอ่อนๆ น้อยๆ เพิ่นงามงามพี่น้อง สรุปผลงานให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ รุ่นสุดท้ายยายพรจะแพงไว้ถ้ากินเด้บาดทีนี้พี่น้อง บ่ให้ผู้ใดเด้อ เอาไว้ถ้าลวกกินเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะ